อย่าว่าทำเป็นเฟี้ยวอะไรนักหนานะไอ้ skibidi toilet ด้วย เฮ้ยไม่ต้องมาเฟี้ยวมากสักลอย เอาไปใส่ซะ
ขอบใจเพื่อน
สวัสดีลูกพี่ ไม่ต้องไม่ใช้ไม่จริง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
พวกแกตายให้หมดซะเถอะจริงเลยพวกเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วให้จะตายซะเถอะ ไอ้พวกโง่
เฮ้ยด่าแรงไปปะ เจ้าฮะ มาดิ อะไรของพี่เขาอะ เอา
เราไปจัดการมันเถอะนะ เดินไปตอนนี้หันไปดูทางซ้าย
สวัสดี ไอ้พวกโง่ เฮ้ยแกพูดแรงไปไหม เอาไปกิน เฮ้ยหนีทำไมวะแน่จริงก็อย่าหนีสิวะไอเซนอิส toilet Scientist toilet รีบไปกันให้หมด เข้าไปกันให้หมด ไม่ไหวแล้ว เร็วเร็วอ้าย
ไปกันแล้วไปเร็ว
อ้าย
ดีนะฉันรอดตายมาอย่างหวุดหวิดอะ ฮ่า
อ่ะ ขอของนายอะที่นายต้องการมากที่สุด
เออ งานนี้แหละพร้อมแม่
มาดิ ใครกลัว ก็มาดิ งานนี้มีหนักแน่